iPhone เจ็ด ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับลุ้นวัดดวงสุ่มซื้อ iPhone เดี๋ยวผมขึ้นภาพและกลุ่มให้ดู แค่นี้คือเอามาเป็นอะไรแล้วก็ใครอยากได้ก็ไปหาซื้อตามกลุ่มนะ ราคาถูกๆแบบนี้นะครับ ลุ้นเอาอะไร เอามาใช้งานนะครับ ก็ได้ก็คุ้มอยู่ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะครับ ข้างในจะเป็นสบู่แพ็คหรือเปล่า ราคามันถูกอ่ะ ปกติมันก็พัน พันกว่าบาทนะทุกคน ไม่ติด iCloud ใช้งานได้ก็ราคาพันต้นๆอ่ะ ก็มี โอ้นี่เลยนะครับผม แพ็คกันกระแทกมาอย่างดีเลยทุกคน เป็นเครื่องสีดำทุกคน เป็นเครื่องสีดำ Jet Black นะครับ สภาพยังโอเคอยู่นะ มีรอยบ้างนะครับ ส่วนหน้าจอมีจอร้าวนะครับ จอร้าวด้านบนนะครับ แต่เขาบอกว่ามันใช้งานได้ปกติ ครับ ด้านในเปลี่ยนแบตเตอรี่มานะครับผม แบตยังใหม่อยู่เลย แล้วก็บอร์ดยังสวยอ่ะทุกคน ด้านบนสติกเกอร์ไม่โดนน้ำนะครับ หน้าจอก็ จอแท้นะ ทุกคนเป็นจอแท้โลโก้นะครับ มีโลโก้ Apple ปกติ ได้กล้องก็คุ้มแล้วอ่ะทุกคน ได้กล้องกับแบตเตอรี่ก็คุ้มแล้วอ่ะ แถมจอแท้ด้วยนะ ซึ่งราคาล่าสุดของ iPhone เจ็ด ตอนนี้ก็ปี สองพันยี่สิบสี่ ราคาถูกลงไปเยอะ แต่เดี๋ยวนี้แบบหาซื้อมือสองประมาณ สองพันเก้าร้อย หรือถ้าราคาถูกหน่อยนะครับ อาจจะมีตำหนิจอแตกจอเสียหรือมีรอยแบบนี้นะครับ สแกนนิ้วเสียก็ราคาพัน พันสองพันสามเองนะทุกคน บางทีก็ไม่ถึงหลักพันก็มี นะครับ ในเพจกลุ่มพวกขายมือถือมือสองนะครับ ที่ผมไปซื้อมา หรือหาซื้อได้ตามกลุ่มพวกนี้ อ่า มันไม่ใช่แบบมีเครื่องหรือสภาพนี้แบบเป็นร้อยๆเครื่องพันๆเครื่องนะ มันแบบว่ามีนานๆทีเขาลงมาขายแล้วแต่พ่อค้าเขาจะได้เครื่องไหน ตัวเครื่องนะครับ โอ้โห ยังสวยอยู่เลยทุกคน ภายในนะ แต่เครื่องมีความร้อนในหน่อย เดี๋ยวมาดูส่วนกล้อง กล้องก็ปกติเลยนะครับ ผมลอง test ก่อนหน้าแล้วนะทุกคน อันนี้ผมลอง test ก่อนหน้า กล้องไม่มีจุดไม่มีดำเลยนะครับ กล้องปกติ ถ่ายวิดีโอปกติ แล้วก็ตัวกล้องมารองรับ สี่ เค ด้วยนะครับ ก็ถือว่าดีนะ เอามาถ่ายวิดีโอ vlog vlog ได้นะครับ กล้องหน้าก็ปกติเลยอ่ะทุกคน คือแค่กล้องเอามาแยกขายก็ สามสี่ร้อย อัพแล้วอ่ะ ถ่ายรูปดูหนังฟังเพลงก็ถือว่าคุ้มอยู่กับ iPhone เจ็ด iPhone เจ็ด ไม่ได้รองรับอัปเดต iOS สิบเจ็ด สิบแปด แล้ว ก็ยังรองรับอัปเดต iOS สิบห้า ไปเรื่อยๆ เครื่องนะครับจะเป็น iOS สิบสามจุดสามจุดหนึ่ง โอ้โห แล้วก็เป็นโมเดล เอ็กซ์ เอ นะครับ น่าจะเป็นออสเตรเลียนะครับ นิวซีแลนด์ประมาณนี้ เป็นเครื่องนอก แต่ไม่แน่ใจว่า รีเฟอร์บิช หรือเปล่า หรืองานประกอบมา โอ้โห แบตเตอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคน สุขภาพแบต เครื่องแสดงว่าเพิ่งเปลี่ยนแบตเตอรี่มาใหม่เลยนะครับ สุขภาพแบตร้อยเลย คุ้มเลยนะ แค่แบตก็คุ้มแล้วอ่ะ แบตก็ สองสามร้อยแล้วนะ แบต แบต เอ่อ ยี่ห้อนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าคุ้มค่าดี เอามาแนะนำสำหรับคนที่แบบว่ากำลังหามือถือน้องๆ หรือพี่ๆ ที่แบบชอบซื้อมือถือมือสอง แบบว่าเอามาใช้ เอามาไว้ใช้งานทั่วไปนะครับ หรืออย่างเครื่องติด iCloud ก็ถ้าสมมุติติด iCloud ก็เอามา bypass ได้ ใส่ซิมก็ได้ แต่อาจจะเสียเงินหน่อย bypass เล่น Wi-Fi เอาไว้ถ่ายรูปดูหนังฟังเพลงได้ มันก็คุ้มดีนะครับ ราคาแบบหลักร้อยอ่ะทุกคน ซึ่งเมื่อก่อนมันเปิดตัวมา สองสามหมื่น เลยนะครับ แต่ว่าหาซื้อได้เดี๋ยวนี้แค่ไม่ถึงหลักพัน แล้วก็เครื่องนี้ผมได้มาก็สแกนนิ้วได้ด้วยนะ เดี๋ยวผมไปลองโหลดเกม แล้วก็เดี๋ยวเอามาลองเล่นเกมให้ดูพวก อาร์ วี หรือ อ่า พับจี แล้วกันนะครับผมกันอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ กับเครื่อง สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเลยนะครับ ส่วนวันนี้ก็มาวัดดวงแล้วก็แกะกล่องกันให้ดูว่าถูกๆแบบนี้มีขายจริง